โอเค ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า เสียงท่อคันนี้อย่างดัง โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง BAIKA ว่างเป็นเที่ยวครับ วันนี้แปลกตาอีกแล้ว จากตอนแรกก็เปลี่ยนจาก ADV 350 ไม่ได้เปลี่ยนสิ เพิ่มจาก ADV 350 มี Monster 821 ครับ วันนี้เป็น Hypermotard 821 ครับ ก็ลองเปลี่ยนทรงดูนะครับ จริงๆอะผมก็ ชอบ Hypermotard ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ จริงๆชอบกว่า Monster อีก แต่ว่า ช่วงที่ผมซื้ออะมันเป็นช่วงที่ Monster อะราคากำลังตก <coughs> ผมก็เลยได้ Monster 821 มาในราคาที่มันถูกพอสมควรนะครับ แต่ช่วงนั้นอะ Hyper อะ กำลังแพงอยู่ แล้วหลังจากนั้นนะช่วงนี้ก็คือ Hyper เริ่มราคาโอเคแล้ว ผมก็เลยมองหาดูแล้วก็ไปเจอคันนี้มาครับ น่าสนใจ ก็เลย ขาย Monster 821 นะครับ ก็ เอาจริงๆอ่ะ ถ้าบอกตรงๆเลยก็ได้กำไร <laughs> นิดหน่อยแหละครับ ก็เอามาซื้อคันนี้ต่อ ส่วนตัวในใจลึกๆนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะจบแล้วแหละ กับไอ้ Hypermotard 821 เนี่ย ก็คงขี่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะไปรุ่นไหนต่อแล้ว ก็อาจจะยืนพื้นที่ ADV 350 แล้วก็ Hypermotard คันนี้นะครับ เวลา จะออกไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่น ก็ดูแล้วแต่สถานการณ์ครับ ดูเพื่อนด้วยครับว่าเขาเอาคันไหนไปกัน แต่ยัง ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เรื่องการออกทริปยังไม่มั่นใจว่า Hypermotard เนี่ยมันจะเหนื่อยขนาดไหน ซึ่งถ้าเป็นตัว Monster ครับ เคยเอาไป one day trip ประมาณ 2-3 ครั้งแล้ว ก็รู้สึกว่าโอเคนะครับ สำหรับการแบบว่าออกทริป ขับยาวๆไกลๆ แต่ ถ้าไปหลายๆวันที่มากกว่าวันเดียวอย่างเงี้ย ผมยังไม่มั่นใจ เพราะว่าหลังจาก one day trip อะกลับมานะครับ อันนี้ผมหมายถึงตัว Monster 821 นะ มันปวดหลังครับ เพราะว่าเราอาจจะยังไม่คุ้นชินกับการ ขี่มอไซค์ที่มันแบบว่าทรงหมอบนิดนึงของ Naked มานานครับ อย่าง ADV อย่างเงี้ย ก็ ขี่สไตล์ touring หลังก็ค่อนข้างตรง และยิ่งบวกกับการที่ ใส่ ตัวยกเยื้องแฮนด์อีก ยิ่งสบายไปใหญ่หลังตรงก็ไปใหญ่ แล้วพอไปเจอ Monster 821 ปวดหลัง แต่พอมาเจอคันนี้เนี่ย เท่าที่ลองขับมา วันสองวันอ่ะ ยังรู้สึกว่ามันโอเคนะฮะ สำหรับท่านั่งอ่ะ มันไม่ได้ ไม่ได้นั่งไม่สบายนะท่านั่งถ้าพูดถึงท่านั่งอะถือว่าโอเค เนี่ยแล้วยิ่งการเข้าโค้งผมว่า มันกระชับกว่า Monster นะ ถือว่าเป็นรถที่ control ง่ายอะขี่ดี ท่านั่งอะนั่งสบายแต่ติดตรงที่ว่า มันโดนลมเยอะไปหน่อยแต่ชิลเนี้ยก็เป็นชิลแต่งนะยาวขึ้นมานิดนึงแต่ผมคิดว่า ไม่ได้ต่างจากเดิมมากหรอก เนี่ยก็ยังโดนลมอยู่ตรงหน้าอกเหมือนเดิม ออกทริปไกลๆอ่ะผมว่ายังพอได้นะแล้วก็ไม่ปวดหลังแต่คงยืนพื้นที่ความเร็วไม่สูงมากเพราะว่าค่อนข้างโต้ลมเลย แล้วก็ด้วยทรงรถเป็นทรง motard แล้ว น่าจะค่อนข้างเบาแล้วทีนี้มันจะเสี่ยงต่อการ หน้าส่ายได้นะครับเวลาที่ขี่เร็วๆเนี่ยแค่120เพิ่งรู้สึกว่าตัวจะปลิวแล้ว แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่า ส่วนตัวผมอะไม่ได้คนที่ขี่มอไซค์เร็วเอา top speed อะไรมากมาย แล้วก็รถที่มันแบบว่าไม่มี ตัวเลขบอกเกียร์นี่โอ้ยากจัง อันนี้อาจจะดูรอบเอา120ที่ประมาณ 5,000 กว่ารอบ โอเค เกียร์ว่าว โอเคเนี่ยเกียร์6ไปได้อีก เป็นเหมือนกันเลยกับ Monster ไม่รู้ว่าเป็น ประจำรุ่นเอ้ยประจำยี่ห้อหรือว่าเนี่ยเกียร์5ขึ้นไปเกียร์6ชอบแบบว่า เหมือนไม่มีเกียร์ว่างอยู่ คันเดิมก็เป็น โอ้โหดึงจัด ผมยังจับจังหวะ เกียร์ต่ำๆไม่ถูกเหมือนกับว่ามัน ค่อนข้างดึง เครื่อง 821 Testata เหมือน Monster ก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเซต ตั้งค่ากล่อง ECU มาไม่เหมือนกันนะ คือแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะในรอบต้นเนี่ยช่วงความเร็วต่ำๆอ่ะ มันดีดกว่า มันดีดกว่า Monster เยอะเลย แต่เมื่อกี้ตอนความเร็วแบบว่าเยอะๆหน่อยประมาณ120อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตัว Monster 821อ่ะมันจะแรงกว่านะ ในรอบปลาย ในรอบแบบว่าความเร็วสูงๆแบบ120 140ขึ้นไป อันนี้ผมก็ใช้เป็นโหมด Touring ยังไม่เคยลองโหมดสปอร์ตเหมือนกันไอ้โหมด Touring ก็บิดหน้าหงายแล้วเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆก็ลองสักหน่อยหนึ่งแล้ว ลองเปลี่ยนโหมดดู ปึ๊บ วิธีการกดปุ่มก็เหมือนตัว Monster เลยครับ แต่แค่การแสดงผลหน้าจออาจจะมีแตกต่างนิดหน่อย โอ้โห เอาดิที่ออกตัวก็รู้สึกแล้ว DTC ก็คือ Ducati Traction Control เหลือ 3 ABS เหลือ 1 ABS เหลือ 1 นี่ ต้องระวัง เดี๋ยวจะล้อฟรีได้ ใช่ มันตั้งค่าแตกต่างกันจริงๆ คันเร่งอย่างกับคันเร่งสายอะแบบ ตอบสนองมือมากๆ โอ้โห เชี่ยไม่น่าหงาย ใส่เกียร์ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว ไหนลองซิ โอ้โห ตาย ขี่ยากนะ เอาจริงๆแล้วโหมดสปอร์ตนะ มันต้องอารมณ์ไหนวะ คือถ้าผมมาขี่โหมดนี้นะ ผมหวาดเสียวอ่ะ มันต้องอารมณ์แบบว่า เฮ้ย ดีดๆ อยากขี่มันๆ โอ้ลืมบอกเลยวันนี้ผมก็จะไปร้านเด็กแรปนะครับ ร้านแรปสติกเกอร์ชื่อดัง ของรุ่นน้องผมเอง ว่าจะไปแรปสีบางชิ้นซะหน่อย คันนี้เป็นท่อ Aero นะครับ ท่อ Aero ตัวนี้ก็มีความรู้สึกว่า ดัง ค่อนข้างดังแหละ แต่ว่าเป็นดังแบบว่า ดังแบบทุ้มๆนุ่มๆนะ ด้วยความที่ เหมือนท่อมันอ้วน แต่มันสั้น มันสั้นมันเลยดังนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันอ้วนมันก็เลยแบบให้เสียงที่ทุ้มขึ้น ถือว่าเสียงโอเคเลย เดี๋ยว ไว้เดี๋ยวลงคลิป รีวิวเสียงท่อไว้ในช่องนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้เสร็จลองไปหาดูได้ อาจจะลงแล้ว ตอนขี่ Monster นะ ผมนิยามตัวมันนะเหมือนกระทิง เหมือนกระทิงพยศ แต่สำหรับ Hypermotard คันนี้ ผมนิยามมันว่าไม่เป็นม้า ม้าพยศจัดเลยยิ่งโหมดเนี้ย โอ้โห นี่ขนาดเกียร์สูงๆ ถ้าเกียร์ต่ำๆก็ยกหน้าแน่นอน โค้งนี้หวาดเสียว ผมยังไม่มั่นใจเรื่องการขับขี่ในเมืองนะว่ามันจะ แตกต่างจาก Monster หรือเปล่า Monster ขับในเมืองนะบอกเลยว่าโอ้โหมันเหนื่อยมาก ด้วยทรงรถด้วยอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิวันก่อนผมลองสังเกตแล้วอุณหภูมิมันก็วิ่งขึ้น พอๆกันกับ Monster นะครับแต่ความรู้สึก Monster ร้อนกว่า หมายถึงแบบว่าร้อนขึ้นมาถึงขาความรู้สึกที่ขา Monster ร้อนกว่า แล้วก็เวลาจอดติดไฟแดงโอ้โห ร้อนจริงคันนี้ก็มีร้อนนะถ้าจอดติดไฟแดงแต่ว่า ตอนขี่ไอร้อนที่มันแบบว่าผ่านลมมาถึงขาเราอะ ไม่ค่อยเท่า Monster นะอาจจะเป็นเพราะว่า ด้วยทรงรถแล้วก็ลม มันอาจจะผ่านมา ไม่ได้ผ่านตัวเครื่องผ่านความร้อนมาเหมือน Monster ทำไมรถติดจัง โทษครับ ด้วยทรงรถแล้วก็การ control ที่มันง่ายขึ้นอ่ะอาจจะดูว่าเวลาตอนขี่อ่ะเหมือนกวนตีนนะ มันจะดูฉวัดเฉวียนดูแบบว่าดีดๆอ่ะไม่ได้เหมือน Monster ที่มันแบบว่าเอ้ยจะเท่ๆเก๊กๆหน่อย ประมาณนี้ครับคลิปนี้ถึงแล้ว ยังไงเดี๋ยวถ้ามีทริปไปเที่ยวหรือว่าจะมีรีวิวอะไรอีกเดี๋ยว ถ่ายมาให้ดูใหม่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ